สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุแล้วก็มาดูของน่ารักน่ารักที่ Poyja สั่งซื้อมาในช่วงนี้กันค่ะสำหรับพัสดุจะมีหนึ่งชิ้นนะคะ มาเปิดดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นที่กรองชาซิลิโคนรูปลูกโอ๊กนะคะ อันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ประมาณ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ วิธีใช้ก็คือ เปิดเข้ามาแบบนี้ ใส่ชาไว้ด้านในนะคะ แล้วก็ ปิดฝาลงไป จากนั้นก็เอาไปใส่ในแก้ว แล้วก็ใส่น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยว Poyja ทดลองใช้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ Poyja ใช้เป็นชาดอกเก๊กฮวยอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ใส่เข้าไปในที่กรองชาแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ หย่อนลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ นี่ค่ะ พอใส่ลงไปตัวลูกสนจะลอยขึ้นมาด้วยนะคะ น่ารักดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ น้ำเริ่มออกสีเหลืองๆของเก๊กฮวยแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ลอยอยู่แบบนี้ใช้งานได้ดีด้วยค่ะ ถ้าใครกำลังหาที่กรองชาน่ารักน่ารักอยู่เนี่ย Poyja แนะนำเลยนะคะ อันนี้น่ารักแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ทีนี้มาดูที่อย่างถัดมากันนะคะ นี่ค่ะ Poyja มีเพิ่งสั่งเป็นกาชาแก้วแบบนี้มานะคะ Poyja ว่ากาอันนี้สวยดีเลยค่ะ รูปทรงก็เก๋ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัวกาจะประกอบด้วยกาชาอันนี้นะคะ แล้วก็มีที่กรองชาเป็นแก้วแบบนี้ด้านในค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นฝานะคะ อันนี้สวยดีเลยค่ะ เดี๋ยว Poyja ทดลองใช้งานให้ดูนะคะ Poyja ใช้เป็นชาดอกเก๊กฮวยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ชาไว้ประมาณนี้ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ ตัวชาเก๊กฮวยสีเหลืองสวยดีเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นก็ปิดฝา นี่ค่ะ ตัวกาสวยน่าใช้มากเลยนะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างสุดท้ายกันนะคะ อย่างสุดท้ายจะเป็นสายชาร์จแบตน้อง Molly อันนี้ค่ะ เป็นคอลเลกชัน My Instant Super Power นะคะ ก่อนหน้านี้ปอยเคยสั่งมาหนึ่งอันแล้ว ปอยสุ่มได้เป็นสีม่วงอันนี้มาค่ะ คราวนี้มาดูกันนะคะว่าปอยจะได้เป็นสีไหน ค่ะ ด้านในกล่องก็จะมีเป็นซองใส่สายชาร์จ แล้วก็มีเป็นใบแนบมานะคะ ตัวใบแนบอันนี้จะไม่ใช่การ์ดนะคะ จะไม่มีระบุว่าได้เป็นตัวไหนค่ะ เราจะต้องแกะดูในซองเองนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้ปอยได้เป็นน้อง Molly หงอคงนะคะ ตัวซิลิโคนที่จับอันนี้เป็นสีส้ม แล้วก็ตัวหงอคงออกเป็นโทนสีเหลืองค่ะ น่ารักดีเลยนะคะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นแบบ Type C ค่ะ ค่ะ วิธีใช้ก็บิดหมุนแบบนี้ ตัวสายชาร์จจะเด้งออกมานะคะ แล้วก็ดึงตัวสายชาร์จออกมาแบบนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหัวสำหรับเสียบ ยู เอส บี Type A ค่ะ เสียบกับอะแดปเตอร์ต่างๆนะคะ สำหรับตัวสายชาร์จ Type C อันนี้ ปอยเคยลองใช้อันเก่าที่เป็นสีม่วงของปอยนะคะ สามารถใช้กับ iPhone สิบห้า Pro Max ได้ค่ะ นี่ค่ะ ดีไซน์น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับของใช้น่ารักน่ารักที่ปอยสั่งซื้อมาในช่วงนี้ค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ